สวัสดีครับพบกับปู่ชอบเล่าช่วงเล่าสู่กันฟังสำหรับคลิปนี้ผมจะมาอัปเดตข้อมูลข่าวสารความเคลื่อนไหวของแชมป์ดวลเพลงชิงทุนหนึ่งร้อยห้าสมัยจากมหาสารคามน้องกีต้าร์นิภาพรสุดปังงานที่อำเภอชานุมาน เอฟ ซี แฟนคลับมาให้กำลังใจท่วมท้นหลังจากจบงานน้องกีต้าร์มีโพสต์ขอบคุณพร้อมภาพดังนี้นะครับขอบคุณความฮักแพงของพี่น้องชาวชานุมานรวมทั้งคณะผู้บริหารเทศบาลชานุมานโดยท่านทศพลกระแสเสนนายกเทศมนตรีตำบลชานุมานและสมาชิกสภาเทศบาลตำบลชานุมานที่ให้โอกาสกีต้าร์มามอบเสียงเพลงส่งความสุขให้พี่น้องอำนาจเจริญมุกดาหารอุบลราชธานีและพี่น้องสปป.ลาวที่ม่วนน้ำกันงานแข่งเรือยาวชิงถ้วยพระราชทานและขอขอบคุณแฟนเพลงแฟนคลับมาลัยน้ำใจด้วยค่ะมีโอกาสดีๆคงได้กลับมาพ้อกันอีกค่ะขอบคุณหลายๆหลายๆหลายๆค่ะแฮชแท็กกีต้าร์นิภาพรย่านอดกอดอ้ายบ่ได้เชิญชมภาพได้เลยครับ สำหรับคลิปนี้ต้องขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปขอขอบคุณข้อมูลจากน้องกีต้าร์นิภาพรและขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับที่เข้ามารับชมคลิปนี้ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งให้กับปู่ชอบเล่าด้วยนะครับขอบคุณครับ